เทศบาลนครศรีธรรมราช เร่งจัดการขยะกีดขวางระบายน้ำบริเวณคลองหน้าเมืองหลังน้ำเริ่มท่วมสูงขึ้นด้านตลาดสดคูขวาง ลูกค้าบางตา วันที่ สิบห้า ธันวาคม หกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าว รายงานว่าช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมา บริเวณตลาดสดเทศบาลนครศรีธรรมราช หรือที่เรียกในชื่อตลาดสดขวาง แหล่งอาหารสดและวัตถุดิบสำหรับร้านอาหารสถานประกอบการต่างๆ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของตัวเมืองนครศรีธรรมราช ได้ถูกน้ำท่วมสูงจากการหลากของมวลน้ำตามการแจ้งเตือนอนของโครงการส่งน้ำ และบำรุงรักษา สำนักชลประทานที่ สิบห้า ให้ระวังมวลน้ำจากลุ่มน้ำท่าดีที่หลากเข้าสู่เมืองนครศรีธรรมราช ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาโดยน้ำได้ท่วมสูงจนต้องปิดการจราจร ประกอบกับฝนตกหนักอีกระลอกในหนึ่งช่วงเช้า ตรู่ทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอีก ด้านพ่อค้าแม่ค้าได้นำสินค้านานาชนิดเข้ามาจำหน่ายในตลาด ตั้งแต่ช่วงหลังเที่ยงคืนที่ผ่านมาระดับน้ำหน้าตลาดยังเริ่มมาท่วมสูงขึ้น ตั้งแต่ช่วงย่ำรุ่งทำให้สินค้าที่เตรียมมานั้นตกค้างจำนวนมากเนื่องจากผู้ซื้อเดินทางมาซื้อของลำบากมากขึ้นจากน้ำท่วมในหลายพื้นที่ ขณะที่เทศบาลนครศรีธรรมราชได้เร่งผลักดันกระแสน้ำหลากออกทางคลองหน้าเมือง เพื่อระบายน้ำในพื้นที่ให้เป็นไปได้อย่างรวดเร็ว แต่มีปัญหากับขยะที่มากับกระแสน้ำเจ้าหน้าที่ จึงต้องเร่งจัดการขยะกีดขวางทางน้ำเพิ่มอีกอย่างไรก็ตาม เมื่อฝนทิ้งช่วงทำให้ระดับน้ำหลายจุดทรงตัว และมีแนวโน้มที่จะลดระดับลงไป